หกสี่ นะครับเพิ่มไป หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทสี่สิบสตางค์ <laughs> นะครับแล้วก็ปีหกห้านะครับเพิ่มไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับพี่หมอมาคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวดีที่ต้องเฮนะครับ เฮเรื่องอะไรครับก็คือเงินตัวบำเหน็จชราภาพนะครับของมาตรา 33 และก็ สามสิบเก้า นะครับ เขามีการเพิ่มให้นะครับเพิ่มเท่าไหร่นะครับมาดูกันก่อนเลยนะครับว่าเพิ่มเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกก็คือมาตรา สามสิบเก้า ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า สามสิบเก้า เนี่ย ของเป็นของพี่หมอเองนะครับเดี๋ยวพี่หมอให้ดูตัวเลขจากตัว แอปพลิเคชันนะครับ เอส เอส โอ Connect นะครับวิธีการดูก็คือดูจากแอปนี้นะครับ เราก็ไปโหลดมานะครับตัวนี้ นะครับ พอโหลดมาเสร็จแล้วเราทำไงก็คือติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเสร็จแล้วเข้ามาดูนะครับ มันก็จะมีนะครับเป็นตัว ยอดนะครับ เงินชราภาพนะครับปรากฏเข้าไปนะครับมันก็จะมีรายงานนะครับ โดยพบว่าปีนี้นี่นะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ หกสิบห้า มาเพิ่มในเดือนนี้นะครับของพี่หมอเพิ่มไปทั้งสิ้นนะครับ เดือน หกสี่ นะครับเพิ่มไป หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทสี่สิบสตางค์ <laughs> นะครับแล้วก็ปีหกห้านะครับเพิ่มไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์นะครับรวมสองปีนะครับก็ประมาณสัก สองร้อย แปดสิบ บาทแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ บาท แปดสิบแปด บาทนั่นเองนะครับสำหรับคนมาตรา สามสิบเก้า นะครับตอนนี้มาดูนะครับพี่หมอมีสมาชิกนะครับส่ง เพื่อตรวจสอบนะของมาตรา สามสิบสาม ว่าเพิ่มจริงไม่จริงนะครับก็เดี๋ยวให้ดูนะครับสมาชิกส่งมาทางไลน์ นะครับนี่นะครับเป็นของสมาชิกนะครับเขาก็ส่งมาให้นะครับ ของเขาก็มีนะครับเพิ่มนะครับก็คือ ปีหกสี่นะครับของเขาเพิ่มมาสี่ร้อยสิบแปดบาทนะครับ ยี่สิบหกสตางค์นะครับกับปีหกห้า สี่ร้อยสามสิบห้าบาทสิบสองสตางค์ ปรบมือ <laughs> นะครับถือว่า เป็นอะไรที่ จะเรียกว่าไงเดียปกติแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ย ไม่ใช่รัฐบาลรัฐบาลเนี่ยจ่ายเงินสมทบให้กับตัวสำนักงานประกันสังคมเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยปัจจุบันจ่ายอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือนของสมาชิกมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเก็บเข้าไปในสู่ของกองทุนชราภาพแต่สำนักงานประกันสังคมไม่เอามาให้กับผู้ประกันตนในส่วนนี้นะครับ โดยพบว่าของพี่หมอนะครับส่งมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี สี่สิบ ก็ไม่ต้องนับครับนับแต่ปี สี่สิบสอง ถึงปี หกห้า ยี่สิบสาม ปีนะครับมียอดรวมเท่านี้ฮะ สองพันแปดสิบแปด บาทนะครับ <laughs> น้อยมากๆนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่แบ่งแบ่งนะครับ เอาไปเก็บเอาไปทำอะไรอยู่นะครับ ก็กฎหมายเขาแบ่งให้อยู่แล้วถูกไหมฮะ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นของชราภาพ อีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ เป็นส่วนอื่นๆ อย่างเช่น เอ่อ เจ็บป่วยถูกไหมฮะ ทุพพลภาพ เสียชีวิต คลอดบุตร เลี้ยงดูบุตรนะครับ ชราภาพไม่มาแบ่งนะครับ ตอนนี้มาดูนะครับของอีกท่านหนึ่งนะครับ ว่าตลอดนะครับ เขาไม่ได้ส่งทุกปีเหมือนพี่หมอนะครับ ส่ง ส่งบางปี บางปีไม่ได้ทำงานนะครับ อันนี้คนมาตรา สามสิบสาม นะครับ มี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสามจุดสามแปด สตางค์นั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าจะดีใจไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี ห้าหนึ่ง นะครับ ปี ห้าสอง หรือปี เดี๋ยวพี่หมอดูก่อนนะครับ มันมีเข้ามาในช่วงไหนบ้างนะครับ จาก ตัวข้อมูลจาก เอส เอส โอ Connect นะครับ ตัวสำนักงานประกันสังคมนะปีที่มีส่วนของรัฐบาลมีดังนี้นะครับ ปีแรกที่มีก็คือปี ห้าสอง นั่นเองนะครับ ของพี่หมอมี เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี ห้าสาม มี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ปี ห้าห้า มี เก้าร้อย บาท แล้วก็มาปี หกสี่ หกห้า นะครับ รวมทั้งหมด ห้า ปีประกอบไปด้วย ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า แล้วก็ หกสี่ หกห้า นะครับ เท่านี้เองนะครับที่เขาให้เงินในส่วนของเงินสมทบจากรัฐบาลมาให้กับผู้ประกันตนนะครับ ได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็สรุปนะครับว่า เงินตรงนี้เนี่ยใครจะได้บ้างนะครับ ก็ณปัจจุบันตามกฎหมายปัจจุบันนะครับ พี่หมอไม่มีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้ เพราะว่าส่งมาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนละ รอนะครับ รอกฎหมาย ตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมยกร่างฉบับที่ห้านะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก้ก่อนนะครับ เมื่อพี่หมอครบ ห้าสิบห้า ถ้าพี่หมอเลือกบำเหน็จชราภาพถึงจะได้เงินตรงนี้นะครับ บวกกับดอกผล นะฮะ ถ้าไม่ได้เลือกแบบนี้ก็จะไม่ได้นะครับ ก็ได้เป็นบำนาญ ซึ่งพี่หมออยู่มาตรา สามสิบเก้า จะได้บำนาญเดือนละพันกว่าบาทนะครับ ไม่ยอม <laughs> นะฮะ อ่ะ สรุปนะครับว่า คิดเห็นยังไงนะครับ เพื่อนๆลองไปดูนะครับ โหลดแอปมานะครับ ไปดูข้อของตัวเองได้เท่าไหร่ฮะ ห้าปีตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาได้เท่าไหร่ แล้วปี หกสี่ หกห้า ได้เท่าพี่หมอไหมสำหรับคนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ก็คือ สองร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ส่วนคนมาตรา สามสิบสาม ได้เท่ากับสมาชิกท่านนี้หรือเปล่านะครับ ไปดูกันฮะว่าของมาตรา สามสิบสาม เนี่ยยอดเท่าไหร่นะฮะ ดูว่าได้เท่าหรือเปล่านะฮะรู้สึกจะ แปดเก้าร้อย นะฮะ ของคนอันนี้นะครับก็ เอ่อเดี๋ยวพี่หมอเปิดให้ดูนะครับ ของคนมาตรา สามสิบสาม นะครับก็ จะเป็น สี่ร้อย สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบแปดจุดสองหก บวกด้วย สี่ร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งสอง นะครับ ก็จะเป็น แปดร้อยสี่สิบ สี่ สี่สิบสี่ ประมาณ แปดร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ แปดร้อยสี่สิบสาม บาทหรือเปล่านะครับอ่ะนะก็คนที่ดูพี่หมอถึงตอนนี้นะครับ คุณได้เงินสมทบชราภาพจากรัฐบาลในปี หกสี่ หกห้า เท่าไหร่ นะครับอยู่มาตราอะไรและได้เท่าไหร่นะครับ ตลอดการส่งมาคุณได้เท่าไหร่พี่หมอได้ สองพันแปดสิบแปด นะครับก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ไปยังเพื่อนๆนะครับเขาจะได้รู้ว่า ได้เงินสมทบชราภาพเพิ่มขึ้นมากน้อยเท่าไหร่ครับสวัสดีครับ